ทำอะไรครับ สวัสดีครับ วันนี้นับตังจะมาทำอะไรครับ น้องนับตังจะมาทำอะไรครับ ดูสภาพเพิ่งตื่นนะคะเนี่ย เพิ่งนอนกลางวันแล้วตื่นขึ้นมานะครับ วันนี้น้องนับตังจะมาทำอะไรคะ
มากินเค้กค่ะ
นับตังจะมากินเค้ก
เอ้ยกินเค้กครับ
เปิด เค้กอันละ10 บาท ซื้อจากตลาดตอนเช้า
หอม
อร่อยไหม
สตรอเบอรี่
ชิมก่อน ตัวนี้เป็นอะไร แนะนำก่อน อันนี้อะไรคะ
สตรอเบอรี่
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 เปรี้ยว
เปรี้ยวๆรสชาติเป็นยังไงบอกหน่อย
เปรี้ยว
ต่อไป อันนั้นเป็นอะไรคะ
พู
สีชมพู รสชาติเป็นยังไง
อร่อยไหมโอ้ย
ทายดีๆ
มึงสิกินเห็ดหยัง
ทายดีๆ เป็นยังไงลูก
มันมีของปังอ่ะ
มีขนมปังข้างล่าง
ขมปัง
ข้างล่างมีขนมปังด้วย
น่ากิน
ชิมขนมปังให้ดูหน่อย
ชีสกับชีส
กินสีชมพูก่อน
คุณต้องกิน คุณต้องชิมครีมก่อน แล้วก็สตรอเบอรี่
เอาครีมกับสตรอเบอรี่
คุณจะได้
โอ้ เปลี่ยนสีนี้
อร่อยไหมคะ ดูจากหน้าก็รู้ อร่อยหรือไม่อร่อย
เอามา
ไปถือมา เป็นยังไงคะ
อร่อย
อร่อย
อะไร
บอกเพื่อนๆหน่อย อร่อยไหม
เยี่ยมด้วย
อันนี้ โอ้โห เอาคำไปเลย คำใหญ่ๆไปเลย
อร่อยไหม กินเร็ว กินเร็วดิ
ต่อไป สีอะไรคะ โอ้ยเย้ย อ้าว อุ้ยเค้กข้างในเป็นเค้กอะไรอ่ะ ข้างในเป็นสีอะไรคะ ข้างในเป็น
สีขาว
สีขาวกับสีอะไรอ่ะ อร่อยไหม โอ้ย อุ้ยข้างในเป็นสีเค้กน่ากินมากเลย
กูเด่น
อร่อยไหมคะ
เสื้อเหลือง
โอ้ย
น้ำกินน้ำอ่ะ
อิ่มแล้วเหรอ อาจจะกินน้ำ เอาวันนี้นับตังค์บ๊ายบายก่อน ขอลาไปกินเค้กก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
เพิ่งตื่นยังไม่มีอารมณ์ครับ